สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ ติดตามรับชมช่อง YouTube ของเซลเป้คูโบต้าอยู่นะคะ วันนี้นะคะเป้จะมาแนะนำรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ นั่นก็คือรุ่น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี นะคะ กับสโลแกนสุดเท่นะคะ แกร่งสุดขีดคล่องตัวถึงขีดสุดนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ ราคารวมทั้งหมดรวมอุปกรณ์สามชิ้นนะคะ จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทค่ะ คือได้ครบทุกอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบมีดผานหรือโรตารี่นะคะ ครบทั้งสามอุปกรณ์เลย ซึ่งเครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ Direct Injection สี่สูบ สี่จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ แรงม้าก็แน่นอนค่ะ สี่สิบเก้า แรงม้านะคะ นี่ แล้วก็ปริมาณลูกสูบนะคะ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซี จุน้ำมันนะคะ ถังน้ำมันของรถรุ่นนี้จะจุได้ หกสิบ ลิตรนะคะ แล้วก็รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ด้วยนะคะ พาชมนะคะ รูปแบบของเกียร์นะคะ จะเป็นรูปแบบของ เอ่อ เดินหน้าแปดเกียร์นะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ค่ะ เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์ ซึ่งเกียร์จะอยู่ ฝั่งขวามือนะคะ ของคนขับ แล้วก็รัศมีวงเลี้ยวนะคะ ในการช่วยเบรกก็อยู่ที่ สองจุดเก้า เมตรค่ะ อ่า ความเร็วของรอบ ที พี โอ นะคะ ต่อนาทีก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ รอบนะคะ แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ เนี่ย น้ำหนักรวมนะคะ รวมเฉพาะ ตัวรถนะคะ ซึ่งก็ไม่รวมเหล็กถ่วงด้านหน้านะคะนี่ค่ะ เหล็กถ่วงด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ราคาเอ่อน้ำหนักนะคะ จะอยู่ที่ สองพัน กับอีก สิบเจ็ด กิโล กันชนหน้า แล้วก็ล้อหลังนะคะ อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เมตรค่ะ ความกว้างของยางนะคะ ล้อหลังด้านเนี่ยค่ะ ความกว้างของยางนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด เมตร ความสูงของใต้ท้องรถนะคะ ความสูงของใต้ท้องรถอยู่ที่ สาม ร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ซึ่งรถรุ่นนี้นะคะ ก็รับประกันคุณภาพนะคะ จากคูโบต้า สอง ปีหรือ สองพัน ชั่วโมงค่ะ ซึ่งเป็นรถที่ เหมาะกับการใช้งาน ในลักษณะที่จะหนัก รับจ้างอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็ อาจจะเน้นงานหนักนิดนึง เพราะว่ารถมีความแข็งแข็งแกร่งมากเลยนะคะ ตัวนี้ ใครที่ชอบความแข็งแกร่งความ แข็งแรงนะคะ ก็แนะนำเป็นรถรุ่นนี้เลยแล้วกันค่ะ และนอกจากรถรุ่น เอ็ม ยู สี่เก้า นะคะ ทางคูโบต้าก็มีรถอีกหลายรุ่นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเป้จะทยอยมารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมรับทราบกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ